สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งใน YouTube Channel ชื่อช่องเดียวกันนี้เลยนะคะเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะตอนนี้เป็นตอนต่อเนื่องจากตอนที่แล้วซึ่งว่าด้วยประวัติของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะคะซึ่งก็มีตั้งแต่เรื่องของตำนานเรื่องของสิ่งที่เล่าสืบต่อกันมารวมไปถึงสิ่งที่เป็นประวัติสืบค้นกันได้ในภายหลังนะคะจนกระทั่ง การที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังนั้นเป็นมาอย่างไรตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ติดตามตอนที่แล้วย้อนกลับไปดูได้ค่ะสำหรับตอนนี้จะว่าด้วยเรื่องของพุทธลักษณะเครื่องทรงของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตซึ่งเราก็เห็นกันดีอยู่แล้วนะคะว่ามีเครื่องทรงถึงสามฤดูสามแบบด้วยกันแล้วก็สถานที่ประดิษฐานรวมไปถึงพระราชพิธีในการเปลี่ยนเครื่องทรงในแต่ละฤดูกาลซึ่งเป็นโบราณราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันค่ะสำหรับรายละเอียดเนื้อหาที่นำมาเล่าสู่กันฟังในตอนนี้นะคะอ้างอิงจากจดหมายข่าวกรมราชเลขานุการในพระองค์ปีที่สองฉบับที่สามมิถุนายนถึงกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พุทธลักษณะของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนั้นเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินั่งขัดสมาธิราบเป็นศิลปะแบบล้านนารุ่นหลังนะคะสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ จำหลักจากหินหรือหยกสีเขียวแท่งใหญ่แท่งเดียวมีขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบแปดจุดสามศูนย์ เซนติเมตรนะคะความสูงจากฐานถึงพระรัศมี หกสิบหก เซนติเมตรมีพุทธลักษณะงดงามกล่าวคือพระพักตร์ค่อนข้างกลมอูมพระขนงโก่งพระเนตรเหลือบต่ำหลังพระเนตรอูมพระนาสิกโด่งพระโอษฐ์อมยิ้มพระหนุเป็นปมมีอุณาโลมที่กลางพระนลาฏพระเศียรประกอบด้วยเกศมาลาเกลี้ยงปราศจากขมวดพระเกศามีพระรัศมีรูปบัวตูมขนาดเล็กใบพระกันยาวเกือบจรดพระอังสาค่ะองค์พระพุทธรูปมีพระอังสาใหญ่บั้นพระองค์เล็กครองอุตราสงห่มเฉียงเปิดพระอังสาขวามีสังคติพาดบนพระอังสาซ้ายปลายจรดพระนาภีประทับนั่งในท่าวีราสนะแสดงทยานมุทราหรือปางสมาธิเหนือฐานกระดานเกลี้ยงปราศจากลวดลายเครื่องประดับค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้นในพระบรมมหาราชวังนะคะเมื่อสร้างแล้วเสร็จก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรประดิษฐานในพระอุโบสถค่ะโดยอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเหนือฐานชุกชีประดับด้วยลายกลีบบัวลายแข้งสิงมีผ้าทิพย์ห้อยประกอบทางเบื้องหน้าภายในบุษบกไม้แกะสลักหุ้มด้วยทองคำองค์พระแก้วมรกตมีสุวรรณฉัตรคันดานห้าชั้นกางกั้นอยู่เบื้องบนนะคะอีกทั้งทรงพระราชศรัทธาสร้างเครื่องทรงคิมหันตฤดูหรือเครื่องทรงฤดูร้อนและเครื่องทรงวสันตฤดูหรือเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะคะต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงเหมันตฤดูหรือเครื่องทรงฤดูหนาวถวายเป็นพุทธบูชาอีกสำรับหนึ่งค่ะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจึงมีเครื่องทรงครบทั้งสามฤดูตั้งแต่รัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเป็นต้นมาค่ะเมื่อพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตมีเครื่องทรงครบทั้งสามฤดูแล้วจึงเป็นที่มาของพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรประจำฤดูกาลนะคะซึ่งถือเป็นโบราณราชประเพณีที่มีมาตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันค่ะพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในวันเริ่มฤดูเป็นประจำทุกปีเลยนะคะแต่หากติดพระราชภารกิจอื่นก็จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เพื่อการนี้ค่ะเพราะว่าเป็นงานสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะส่วนเครื่องทรงชุดที่ไม่ได้ทรงถวายตามฤดูกาลนั้นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังจะนำไปฝากเก็บรักษาไว้ณศาลาเครื่องราชอิสริยยศเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญกษาปณ์ไทยกรมธนารักษ์เมื่อถึงกำหนดการพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังก็จะไปเบิกออกมาเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงเปลี่ยนและจะได้อัญเชิญเครื่องทรงฤดูก่อนไปเก็บรักษาไว้แทนนะคะซึ่งในแต่ละปีมีพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรสามครั้งก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่เปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนและวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวค่ะถึงแม้ว่าตามประวัติแล้วการสร้างเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือว่าพระแก้วมรกตถวายเป็นพุทธบูชานั้นมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง สองสำรับใช่ไหมคะแล้วก็รัชกาลที่สามอีกหนึ่งสำรับครบทั้งสามฤดูแต่ว่าเครื่องทรงชุดเก่านั้นมีความเก่าแก่โบราณมากนะคะจนกระทั่งเมื่อถึงสมัยรัชกาลที่เก้า จึงมีการเปลี่ยนเครื่องทรงหรือการสร้างถวายเป็นพุทธบูชาใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเท่ากับว่า เครื่องทรงของพระแก้วมรกตที่เราเห็นกันในข่าวในพระราชสำนักในปัจจุบันนี้หรือว่าในการพระราชพิธีต่างๆที่มีการถ่ายทอดสดมีการนำเสนอข่าวหรือว่าการถ่ายทอดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยออกมานั้นนะคะก็จะเป็นเครื่องทรงในชุดใหม่ยุคหลังในสมัยรัชกาลที่เก้าค่ะในเรื่องนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรตามที่กรมธนารักษ์ได้นำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานจัดสร้างเครื่องทรงชุดใหม่ทดแทนชุดเดิมนะคะด้วยเหตุผลว่าเครื่องทรงชุดเดิมมีอายุกว่าสองร้อยปีแล้วแล้วก็มีการใช้งานมาโดยตลอดทำให้เครื่องทรงบางส่วนเกิดชำรุดและเครื่องทรงดังกล่าวนั้นยังเป็นศิลปะโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าที่มีลวดลายละเอียดอ่อนบอบบางด้วยนะคะสมควรที่จะอนุรักษ์และรักษาไว้เป็นศิลปกรรมและมรดกอันล้ำค่าของชาติมิให้ชำรุดไปมากขึ้นกว่าเดิมจึงดำริจัดสร้างเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุดใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อใช้ประกอบพระราชพิธีผลัดเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรตามฤดูกาลตามโบราณราชประเพณีทดแทนชุดเดิมทั้งหมดนะคะแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลและถวายราชสักการะในวาระมหามงคลเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นที่มาของการจัดสร้างเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุดใหม่ทั้งสามฤดูโดยสร้างให้มีลักษณะถูกต้องงดงามตามมาตรฐานศิลปะไทยให้มีความเหมือนหรือว่าใกล้เคียงกับเครื่องทรงชุดเดิมมากที่สุดค่ะเมื่อจัดสร้างแล้วเสร็จก็ได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อทรงเปลี่ยนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรซึ่งเครื่องทรงชุดดังกล่าวก็คือใช้มาจวบจนปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะมาดูรายละเอียดของเครื่องทรงฤดูหนาวของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนะคะเครื่องทรงฤดูหนาวชุดเดิมนั้นประกอบด้วยทองคำและประดับมณีพระศกทองคำประดับเพชรพระรัศมีทองคำลงยาต้นรัศมีฝังเพชรยอดฝังเพชรผ้าคลุมทองคำลงยาริมสองด้านและชายสองชายประดับเพชรและพลอยสีต่างๆกลางผืนเป็นดอกชิงดวงกลีบลงยากลางดอกฝังพลอยดุมทองคำประดับเพชรสายสร้อยทองคำสี่สายส่วนเครื่องทรงฤดูหนาวใหม่นั้นเริ่มจัดสร้างในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีระหว่างเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สามสิบเก้า นะคะ ชุดใหม่นี้ประกอบด้วยผ้าคลุมทองคำลงยาลายดอกชิงดวงฝังทับทิม กลีบดอกประกอบจากโกเมนค่ะ กลางดอกฝังพลอย ชายผ้าคลุมเป็นลายดอกลงยา ประดับด้วยมรกตและบุษราคัม ริมขอบด้านนอกฝังเพชร พร้อมสายสร้อยทองสี่สาย พระศกฝังไพลิน ต้นพระรัศมีฝังเพชรเมื่อจัดสร้างแล้วเสร็จได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อทรงเปลี่ยนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ สำหรับเครื่องทรงฤดูร้อนนั้นเป็นเครื่องต้นอย่างพระมหากษัตริย์ค่ะ พระมงกุฎทองคำลงยาฝังเพชร พลอย และทับทิม พระกันเจียกทองคำฝังเพชร ทับทิม ไพฑูรย์ และพลอยค่ะกรองพระสอทองคำลงยาราชาวดี พื้นประดับบุษราคัม ดอกระหว่างลายก้ามปูฝังทับทิม ใบเทศฝังมรกตและมุกดา มีพระนบทองคำลงยาฝังพลอย กนกข้างขวาและซ้าย ลงยาประดับเพชรและพลอย ทับทรวงทองคำลงยาประดับทับทิมขนาดใหญ่เล็ก สังวานทับทรวงฝังบุตรน้ำเพชรกลางฝังบุษราคัม ตาบข้างทองคำฝังเพชรและทับทิม สังวานต่อตาบฝังบุตรน้ำเพชร กลางฝังบุษราคัม ตาบหลังทองคำฝังนิล ไพฑูรย์ มุกดา และทับทิม พระสังวานทองคำดอกและลูกขั้นฝังมุกดา พระสังวานดอกจิกสายคู่ มีดอกประจำยามฝังเพชร กลางดอกฝังทับทิม เพชร มรกต และไพฑูรย์ นิลมุกดา และโกเมนค่ะพระกรขวาซ้ายทองคำลงยา รอบฝังบุษราคัม ไพฑูรย์ กระจังฝังบุตรน้ำเพชร ดอกประจำยามฝังเพชร กรองเชิง ครึ่งซีกทองคำลงยาฝังมุกดาและโกเมนค่ะ รัดพระองค์ด้านหน้าครึ่งซีกทองคำลงยาฝังนิล พลอยสี เชิงสนับเพลาขวาซ้ายทองคำลงยาฝังโกเมน ลงยาขอบบุตรน้ำเพชรปลายพระกรครึ่งซีกขวาซ้ายทองคำลงยาฝังมุกดา พลอยสี พระธรรมรงค์ทองคำฝังเพชร พระธรรมรงค์ทองคำ หัวมณฑปยอดฝังเพชรพลอย พระธรรมรงค์ทองคำฝังไพฑูรย์ บุตรน้ำเพชร พระธรรมรงค์ทองคำมงคลเพชรยอดเพชร เมื่อจัดสร้างแล้วเสร็จได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อทรงเปลี่ยนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ มาถึงเครื่องทรงฤดูฝนกันบ้างค่ะ เมื่อดำเนินการสร้างเครื่องทรงฤดูหนาวและฤดูร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ดำเนินการสร้างเครื่องทรงฤดูฝนในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเองค่ะสำหรับเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรฤดูฝน ทรงอย่างห่มดอง ลักษณะเหมือนผ้าทรงอย่างห่มดอง พระศกทองคำประดับเพชร พระรัศมีทองคำลงยา ต้นพระรัศมีพลอยสีดอกผักตบยอดฝังเพชร สังคติทองคำ มีดอกไม้กลางผืน ยอดดอกไม้ประดับเพชรนอกนั้นประดับพลอยสีต่างๆ ซ้อนทับบนผ้าห่มดองทองคำลงยา สบงทองคำเชิงประดับพลอยสีต่างๆเมื่อจัดสร้างแล้วเสร็จก็ได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะนั่นก็คือรายละเอียดเรื่องพุทธลักษณะและเครื่องทรงของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนะคะทีนี้มาดูพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรกันบ้างที่บอกว่าเป็นโบราณราชประเพณีสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันแต่ว่าในรัชกาลปัจจุบันนั้นมีพระราชพิธีซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆอย่างไรบ้างมาดูรายละเอียดกันค่ะเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วก็เสด็จไปด้านหลังฐานชุกชีเสด็จขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเสร็จแล้วทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานเช็ดตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงรับมงกุฎประจำฤดูจากเจ้าพนักงานทรงสวมถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบ จากนั้นเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่จัดไว้ข้างฐานชุกชีค่ะทรงหยิบผ้าขาวที่เช็ดองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วนั้นชุบน้ำพระสุคนในโถแก้วแล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำเสร็จแล้วเสด็จไปที่ฐานชุกชีประดิษฐานพระสัมพุทธพันนีทรงถอดยอดพระรัศมีพระสัมพุทธพันนีทรงรับยอดพระรัศมีประจำฤดูทรงสวมถวายเปลี่ยนใหม่ทรงพระสุรายเสร็จแล้วทรงรับกระทงดอกไม้วางบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งและทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและพระสัมพุทธพันนีทรงคมจากนั้นทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงคมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาทรงกราบประทับพระราชอาสน์ เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังทักษิณาวัตรเข้าถวายทรงรับแล้วส่งที่พระเศียรเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญสังนครเข้าถวายพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จไปทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์แก่ข้าราชการที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถค่ะเสร็จแล้วประทับพระราชอาสน์พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบแล้วทรงเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทองใหญ่ ทรงรับการถวายความเคารพจากผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินกลับค่ะ ในสมัยก่อนพระมหากษัตริย์จะทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์ในการพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระราชทานแก่เจ้านายและขุนนางที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ภายในพระอุโบสถเท่านั้นนะคะแต่ในรัชกาลที่เก้าและสืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันทรงพระมหากรุณาเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์แก่ประชาชนที่มาคอยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณบริเวณรอบๆพระอุโบสถอีกด้วยนะคะซึ่งเราก็คงได้เห็นภาพความชื่นใจนี้ผ่านทางข่าวในพระราชสำนักหรือว่าเวลาที่มีการถ่ายทอดตามสื่อต่างๆออกมาเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยมาเป็นเวลาเนิ่นนานจวบจนปัจจุบันนี้นะคะทั้งเรื่องราวของตำนานประวัติความเป็นมารวมไปถึงพุทธลักษณะเครื่องทรงและพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรค่ะและนี่ก็คือเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ